HappySompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้าวันนี้พามาดูงานคานคอดินสำเร็จรูปที่เราจะไปติดตั้งกันที่คลองสวนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้ที่คลองสวนเราได้ทำ footing เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็คือเราจะนำคานสำเร็จรูปนะครับ ไปติดตั้งครับผม คานสำเร็จรูปตัวนี้ครับ เราได้ทำการหล่อเรียบร้อยแล้วครับ ข้อดีของคานสำเร็จรูปครับคือ ระหว่างที่หน้างานคลองสวนครับได้ทำพื้น ตอกเข็มอยู่ครับ ทางด้านแฮปปี้ของเราครับก็ จะทำคานสำเร็จรูปรอไว้เลยครับ เริ่มจากการผูกเหล็กครับ ผูกลวดต่างๆ และเข้าแบบครับ เพื่อจะทำคานสำเร็จรูปครับ มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยว footing ที่หน้างานเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยครับ ตามกำหนดเราก็เอาคานสำเร็จรูปไปติดตั้งได้เลยครับ และนี่ครับคือ ขั้นตอนการทำงานครับทำคานสำเร็จรูปครับก็จะมี การผูกปลอกการใส่เหล็กเสริมครับเหล็ก RB หรือขนาดต่างๆครับ ตรงนี้วิศวะของเราครับ ได้ทำการออกแบบไว้ให้กับ ทีมงานของเราได้ทำเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนด้านนี้ครับก็จะเป็นการดัดเหล็กครับ จะมีเครื่อง ดัดปลอกอัตโนมัติครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโครง footing ตอหม้อต่างๆครับ เราทำงานคอนกรีตสำเร็จรูปกันที่นี่เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้างานครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดเหล็กครับ ทีมงานก็ จะทำการตัดเหล็กตามแบบครับ แบบที่ทางวิศวะของเราให้มาครับ